สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Food Channel นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนคนเดิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านบ้าบิ่นนะครับบ้าบิ่นในตำนานร้านดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้เขามาเปิดร้านอยู่ที่ถนนคนเดิน และเขามาปรับมาเปลี่ยนให้มันทำเป็นวงกลมนะครับคล้ายๆกับขนมญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้ว 2 ชิ้นในกล่องจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับเขาจะตัดเป็น 4 ชิ้น กล่องละ 50 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านกันนะว่าลูกค้าต่อคิวเยอะมากเลยนะทุกคนไปดูว่าเขาทำยังไงนะครับแบบไหนเขามีไส้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฉันมี หลายล้านที่ไหน ที่ ด้วยน้ำตา ไป หรือเปล่า ที่คนที่ ใจ นี่นา ทาง เป็นไม่ วันฉันมี
Speed Food Channel นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ถนนคนเดิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านบ้าบิ่นนะครับบ้าบิ่นในตำนานร้านดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้เขามาเปิดร้านอยู่ที่ถนนคนเดิน และเขามาปรับมาเปลี่ยนให้มันทำเป็นวงกลมนะครับคล้ายๆกับขนมญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้ว 2 ชิ้นในกล่องจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับเขาจะตัดเป็น 4 ชิ้น กล่องละ 50 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านกันนะว่าลูกค้าต่อคิวเยอะมากเลยนะทุกคนไปดูว่าเขาทำยังไงนะครับแบบไหนเขามีไส้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
หลายล้านที่ไหน ที่ ด้วยน้ำตา ไป หรือเปล่า ที่คนที่ ใจ นี่นา ทาง เป็นไม่ วัน
หลาย
ต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกล กัน จากกันนั้นวันนี้ฉันยังไม่ได้ลืม
เดี๋ยวก็สิขีบอันนั้น
ที่ฉัน ก็ รู้ และเสียน้ำตา จากกันด้วยวัน
ขีบไปสิมาขีบบอกไว้แล้วล่ะ
ที่ต้องมา ใจ
ที่จริงอะต้องชั่ง
เมื่อมีใจอยู่ ก็ รู้ และเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้ ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับ เราเป็นที่โต้กันนะครับ ได้ ไกลคิดถึง มีเธออยู่แต่ ก็ดี และเสียง สวัสดีครับ ฉันหา อยากหาเวลาที่เธอทั้งใจ เธอ คือ ทุกความจะไล่ไม่มีวัน จะเรา ง่ายๆแต่ใจ มันรักเธอบอกกันไว้ อยากจะไป ง่าย ฉันหาเวลาที่เธอ เธอบอก ไม่คิดจะเก็บไว้ หัวใจมันคง มันรักเธอบอกเก็บไว้ อยากจะขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ง่ายๆแต่ใจ มันรักใจ มันรักเธอในใจ ฉันหาเวลาที่เธอหน่อย เราต้อง20ครับ แซวเล่นครับแซวเล่นครับ คนด้วยน้ำตา ไปคนที่จะรักคนด้วยน้ำให้เหตุผลแต่ไม่มีเหตุผลที่จะน้ำตา
จะกิน
สวัสดีค่ะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ผมไม่ค่อยดีครับขอโทษครับ อากัน เพียงบางคนอาจรักกัน ขอเพียงใจเวลา วันอย่างไร วันหนึ่งนั้น เช่นไร ตาขึ้นมา วันใด วันใดไม่วันใดฉัน ขึ้น อยากจะรู้ วันหน้าวันนี้ฉันเกิดอยู่ จะแค่คิดว่าฉันเช่นไร ขอบคุณครับ พวกเราวงวัตริโซ เจอกันแค่ครั้งเดียว แต่ใจตรงกัน เพียง ได้แค่มอง
ทุกคนนะฮะตอนนี้ก็คือบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนในตำนานของจังหวัดอยุธยานะ ร้านนี้เป็นเจ้าดังนะครับ ก็มาเปิดในงานถนนคนเดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเรามาดูขนมบ้าบิ่นในตำนานร้านนี้ ซึ่ง คนเข้าคิวเยอะมากเลยนะทุกคนโอ้โหอย่างร้อนเลยอ่ะ โอ้อย่างร้อนเลยอะลวกปากได้นะกินตอนนี้นะ เขาเรียกว่าบ้าบิ่นในตำนานเลยนะเขาจะทำเป็นแผ่นแบบนี้นะฮะ อันนี้ ผมขอเขามาแบบไม่ต้องตัดนะปกติเขาจะตัดเป็น4ชิ้น ตัดเป็น4ชิ้นนะครับ2ชิ้นในราคา50บาท อันนี้ผมไม่ต้องตัดผมจะลองมาชิมแบบนี้ดูนะฮะ มะพร้าวแบบ เน้นๆเลยอะ หวานพอดี ไม่หวานเกินไปนะ อร่อยเลยอ่ะ ครับอันนี้ก็คือขนมบ้าบิ่นที่เป็นเจ้าดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้มาเปิดร้านที่ถนนคนเดินนะครับวันนี้ผมเก็บบรรยากาศการขายหน้าร้านของทางร้านมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเขาขายดีจริงๆนะสำหรับขนมบ้าบิ่นเนี่ยไปที่ไหนก็ขายดีจริง ร้านนี้นี่คนรุมแบบมหาศาลเลยจริงๆครับทำยังไม่เสร็จทำไม่ทันนะกระทะ2อันเนี่ยทำไม่ทันเลยนะฮะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods Channel นะครับ ขอขอบคุณที่กดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดูบ้าบิ่นเจ้าดังในตำนานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม